If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
เทปโรมาโนออกมายืนยันทีมเชลซีและทีมปืนใหญ่อย่างสนคว้าตัวนักเตะอย่างโอซิมเฮนแม้เพิ่งต่อสัญญาใหม่ เทปโรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าทีมเชลซีและทีมปืนใหญ่สองสโมสรยักษ์ใหญ่ของอังกฤษยังคงให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวนักเตะอย่างโอซิมเฮนกองหน้าของทีมนาโปลีเข้าไปร่วมทีม เทปโรมาโนกล่าวถึงสถานการณ์ของโอซิมเฮนที่เพิ่งต่อสัญญากับทีมนาโปลีไปจนถึงปี 2026 เมื่อพูดถึงเรื่องสัญญาและรายละเอียดข้อตกลงระหว่างทีมนาโปลีกับโอซิมเฮนเสร็จสิ้นไปแล้วเอกสารดังกล่าวได้รับการลงนามแล้วสัญญาของเขาได้รับการขยายจากปี 2025 ไปเป็น 2026 มันเป็นเพียงการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลกับทีมนาโปลีซึ่งไม่ใช่ข้อตกลงระยะยาวแต่มันจะช่วยให้ทีมนาโปลีรับมือกับอนาคตของเขาได้และโอซิมเฮนยังคงมีโอกาสที่ดีที่จะออกจากสโมสรในปี 2024 เงื่อนไขการปล่อยตัวนักเตะอย่างโอซิมเฮนอยู่ที่ 130 ล้านยูโรแต่ไม่ใช่ในเดือนมกราคมนี้เว้นแต่จะมีเรื่องบ้าเกิดขึ้นส่วนความสนใจจากทีมเชลซีและทีมปืนใหญ่ยังคงอยู่เหมือนเดิม และมาดูกันว่าสโมสรอื่นจะเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อซื้อนักเตะในช่วงหน้าร้อนปีหน้าหรือไม่สำหรับดาวยิงวัย 24 ปีย้ายจากลิวมาร่วมทีมนาโปลีเมื่อปี 2024 โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 119 เกมซัดไป 67 ประตู ปืนใหญ่ปล่อยตัวหรือไม่หลายสโมสรในลีกสนใจคว้าตัวนักเตะอย่างเอ็นเคเทียในเดือนมกราคมนี้ปืนใหญ่จะไม่พิจารณาปล่อยตัวนักเตะอย่างเอ็นเคเทียให้ออกจากทีมแม้จะมีหลายสโมสรในลีกกำลังให้ความสนใจก็ตาม มิเกล อาร์เตต้าต้องการเก็บกองหน้าไว้ 24 ปีไว้ใช้งานต่อไปแม้จะมีโอกาสลงสนามอย่างจำกัดก็ตามและเอ็นเคเทียลงเป็นตัวสำรองในเกมลีกที่บุกเสมอทีมลิเวอร์พูล 1-1 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งนั่นเป็นการลงสนามเป็นนัดที่ 17 ในลีกของฤดูกาลนี้ เอ็นเคเทียเป็นดาวซันโวของปืนใหญ่ในลีกฤดูกาลนี้โดยดาวเตะวัย 24 ปีทำไปได้ 5 ประตูและยังทำอีก 3 แอสซิสต์ หลายสโมสรในลีกให้ความสนใจในตัวของเอ็นเคเทียนำโดยทีมผึ้งน้อยและทีมปราสาทเรือนแก้ว สำหรับเอ็นเคเทียย้ายมาจากทีมเชลซีมาอยู่ทีมเยาวชนของปืนใหญ่ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงตอนนี้เขาลงสนามให้ปืนใหญ่ไปแล้ว 155 เกมทำไป 38 ประตูและอีก 9 แอสซิสต์ แกรี่เนวิลมอง 3 แนวรุกปืนใหญ่ยังขาดการประสานงานแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนยูไนเต็ดออกมามองว่าสามประสานแนวรุกของปืนใหญ่อย่างกาเบรียลเจซุสบูคโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ยังขาดการเชื่อมโยงกันทำให้เกมรุกไม่ไหลลื่นเท่าที่ควร เกมรุกของทางปืนใหญ่ ถือเป็นนักเตะที่มีความอันตราย และความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยม แต่ทางแกรี่เนวิลออกมามองว่า 3 คนต้องเชื่อมโยงกันในการเข้าทำกันมากกว่า ซึ่งจะทำให้ทีมสามารถทำประตูได้มากกว่านี้ ผมไม่เห็นการประสานงานของกาเบรียลเจซุส กาเบรียลมาติเนลลี่ และบูคโยซาก้า แกรี่เนวิลออกมากล่าว เมื่อบูคโยซาก้าพยายามที่จะเปิดบอลข้ามไปเสาไกล เขาเตะมันออกไปไกล ผมไม่เห็นมาติเนลลี่พุ่งเข้ามาหาบอลมีงานให้ทำอีกมาก ผมพบว่าตัวเองกำลังพูดถึงช่วงท้ายเกมในหลายนัดของปืนใหญ่ในช่วงฤดูกาลนี้ ทั้งกาเบรียลเจซุสและเอ็นเคเทียเป็นกองหน้าเบอร์1และเบอร์2ของทีมที่จะคว้าแชมป์ลีกหรือที่จริงแล้ว พวกเขาเป็นกองหน้าเบอร์2และเบอร์3เท่านั้นสำหรับผมชอบเจซุสผมชอบเขามากบอกตามตรง ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และคงเยี่ยมมาก หากผมได้เล่นกับเขา เขามีบางอย่างที่คล้ายกับเวมรูนี่อยู่ในตัวของเขา เขามีสิ่งที่คล้ายกับนักเตะอย่างเตเวสอยู่ในตัวของเขา แต่เขาไม่มีสัญชาตญาณแบบนั้น เมื่ออยู่หน้าประตูคู่แข่งและในบางครั้งออกไปในตำแหน่งที่คุณไม่ได้ต้องการเขา สำหรับเตเวสจะวิ่งไปทุกที่ในสนามและในบางครั้งเวมรูนี่จะหายไปจากเกมและขยับไปอยู่ทางปีกซ้าย แต่คุณมีนักเตะอย่างโรนัลโดอยู่ข้างหน้าของคุณที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม และเวมรูนี่ทำประตูได้มากมายเช่นกัน ผมแค่คิดถึงสามประสานที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้น กาเบรียลรู้สึกพอใจปืนใหญ่ มีฟอร์มที่ดีบุกแบ่งคะแนนทีมลิเวอร์พูล กาเบรียลแนวรับทีมชาติบราซิลของปืนใหญ่ออกมากล่าวหลังเกมที่บุกเสมอทีมลิเวอร์พูล1-1 โดยเขาเป็นคนทำประตูแรกของตนเองในช่วงฤดูกาลนี้ ปืนใหญ่ได้ประตูแรกของเกมจากจังหวะ set play ในช่วงต้นเกมจากการโหม่งของกาเบรียล ก่อนที่จะเสียประตูตีเสมอจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และจบเกมด้วยผลเสมอ1-1 และยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้หลังผ่าน 18 เกม ผมคิดว่าในเกมนี้มันเป็นเกมที่เข้มข้นมาก มันเป็นสนามที่ยากมากที่มาลงแข่งขันที่นี่กับทีมใหญ่ แน่นอนว่าเราอยากได้ 3 คะแนนและจบเกม เราได้มาคะแนนเดียวมันน่าเสียดาย แต่เราเล่นกันได้ดีมาก และต่อจากนี้ไปเราจะพักกันสักเล็กน้อย และเราจะกลับมาเตรียมทีมให้แข็งแกร่ง เพื่อรอเกมต่อไป ผมดีใจมากที่ตัวเองยิงประตูแรกได้ในช่วงฤดูกาลนี้และช่วยทีมให้ได้คะแนน และในเกมนี้มันเป็นเกมคุณภาพกับการเจอทีมคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก ทุกคนในทีมช่วยเหลือกัน เล่นเกมรับได้ดีทำงานอย่างหนัก นั่นเป็นสิ่งที่เราทำออกมาในเกมนี้ บูคโยซาก้าออกมาชื่นชมดิแคมไรช่วยยกระดับปืนใหญ่ไปอีกขั้น บูคโยซาก้าแนวรุกของปืนใหญ่ออกมากล่าวชื่นชมดิแคมไรเขามายกระดับทีมให้ดีขึ้นมากกว่าฤดูกาลที่แล้ว ปืนใหญ่บุกเสมอทีมลิเวอร์พูล1-1 ในศึกเกมลีกคู่ดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยในตอนนี้ทีมปืนใหญ่เก็บเพิ่มเป็น 40 คะแนนจากการลงสนาม 18 นัดนำเดียวจากฝูงของลีกสำหรับดิแคมไรเขานำหลายอย่างมาสู่ทีมทำให้พวกเราเป็นทีมที่ดีกว่าเดิมปีกทีมชาติอังกฤษออกมาระบุ เมื่อถูกถามถึงผลกระทบของไรที่มีต่อปืนใหญ่ อย่างเกมที่เหมือนกับในวันนี้ ซึ่งเขาสามารถทำลายการเล่นได้ดีอย่างมาก และแย่งบอลกลับคืนมา รวมถึงการเติมขึ้นไปข้างหน้า ในฐานะแนวรุกมันเป็นเรื่องเยี่ยมที่ได้เล่นร่วมกับนักเตะแบบนี้ เพราะพวกเขาทำให้ทีมได้เปรียบ และในช่วงฤดูกาลนี้เขาทำผลงานได้คงเส้นคงวามาก และในวันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานชั้นยอด ผมไม่คิดว่าในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องแชมป์ ผมคิดว่ายังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล ที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้ พวกเราจะยอมรับกับ1คะแนน พวกเรายังคงเป็นทีมนำเมื่อถึงช่วงปีใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องดีแต่ยังเร็วเกินไปที่จะมาพูดถึงเรื่องแชมป์ เกมต่อไปของปืนใหญ่จะเปิดบ้านรับทีมขุนค้อนในช่วงดึกวันพฤหัสบดีหน้า ริชาร์ดคีออกมาชี้ว่า เจเค ต้องโดนด่าด้วยในจังหวะที่ซิมีคาร์ดบาดเจ็บ ริชาร์ดคีพิธีกรชื่อดังออกมาชี้ว่าเจอเกนคอปนายใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลควรจะโดนด่าด้วย ในจังหวะที่ซิมีคาร์ดแบ็กซ้ายของทีมบาดเจ็บ เนื่องจากไปยืนใกล้กับขอบสนามมากเกินไป เกมที่ทีมหงแดงเปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับทีมปืนใหญ่1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อทีมเจ้าถิ่นต้องพบข่าวร้าย เมื่อซิมิคาร์ดไหปลาราหัก ในจังหวะเบียดกับบูคโยซาก้า และกระเด็นออกนอกสนามไปชนกับนายใหญ่หงแดง ตรงริมขอบสนามสำหรับริชาร์ดคีได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่ามันเป็นเรื่องน่าขำที่เป็นคล็อปและมิเกลอาร์เตต้าที่อยู่อีกด้าน มันชัดเจนว่าโค้ชอยู่ติดกับพื้นที่สนามมากเกินไป ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตราย นอกจากนี้ในระหว่างจัดรายการผ่านทาง beIN Sport ทางคีบอกว่านี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมโค้ชถึงอยู่ใกล้สนามมากเกินไป ผมเคยพูดไปแล้วถึงมิเกลอาร์เตต้าและน่าแปลกใจที่เขาอยู่อีกด้านของสนาม และมักล้ำพื้นที่ออกมาเสมอ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาอยู่ในพื้นที่เทคนิค แต่เมื่อโค้ชก้าวออกมาจากจุดนั้น และเขามาใกล้เกินไป นั่นมักก่อให้เกิดอันตรายได้